สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Chatcharin Tech & Life นะครับ วันนี้ผมจะมาทำวิธีการ install n8n หรือ n8n นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ ก็คือมันเอาไว้ทำ workflow automation นะครับ ที่เราสามารถนำมาติดตั้งเองได้ หรือไปดูที่ราคานะครับ เขาก็มีบริการใช้งานแบบออนไลน์เป็นแพ็กเกจของเขานะครับ ที่เราไม่ต้องติดตั้งเอง ใครขี้เกียจติดตั้งเองก็ไปซื้อได้เลยครับ <laughs> แต่ตอนนี้เราจะมาดูวิธีการติดตั้งแบบติดตั้งเองก็คือเนี่ยครับ Self Host ไปดูกันครับ Self Host อ่าเขาก็บอกติดตั้งอะไร N N P M Docker หรือว่า Server Setup อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถติดตั้งบนคลาวด์ยี่ห้อต่างๆได้นะครับ ตอนนี้เราจะติดตั้งผ่านยอดนิยมก็คือ Docker นะครับ Docker ถ้าใครยังไม่มี Docker ก็ไปค้นหา Docker install Windows ถ้าใช้ Mac ก็ Mac หรือ Linux ก็ไปดูของ Linux นะครับ ลองคลิกเข้าไปดู อ่า เห็นไหมเนี่ย Mac ก็มี Windows ก็มีครับ ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดได้ตามอะไรนะ แพลตฟอร์มของตัวเองนะครับ ใครใช้ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม ก็อันเนี้ยครับ มันเป็นไฟล์ install แบบ exe นะครับ คลิกแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็กด install ไปนะครับ ในเครื่องผมนี้ลงมาแล้วนะครับ ทีนี้ไปดู เราจะลงแบบ Docker Docker ผมมีนี่อ่า Docker ของผมก็มีอยู่แล้วนะครับ มี image เต็มไปหมดแล้วผมมี Docker อยู่แล้ว ใครไม่มีก็ไปติดตั้งนะครับ จากนั้นผมจะใช้วิธีติดตั้งก็คือเอาแบบง่ายๆนะครับ ก็คืออาจจะดึง image ของ n8n นะครับ มาก็ใช้คำสั่ง pull นะครับ ก็ใช้คำสั่ง command line ก็คือ cmd ก่อนอื่นว่าทดสอบว่า Docker เราเนี่ย เห็นมีมันมีคำสั่งไหมก็ docker ขีด v ครับแสดงเวอร์ชันออกมาแล้ว ก็ดูว่ามี process อะไรอยู่บ้าง มี ผมมีรันอยู่หนึ่งอันเป็น Portainer ทีนี้เราจะดึงไอ้ image ของ n eight n นะครับ ก็เป็นตัวล่าสุดนะครับ ถ้าใช้ คำสั่งนี้นะครับ เขาก็ไปดาวน์โหลดมาให้เรานะครับ สักครู่นะครับของเราดาวน์โหลด ระหว่างที่ดาวน์โหลดก็ คือมันเอาไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหมมันเป็น workflow automation ที่เขามี node ที่เขา เป็นบล็อก ที่เอาไว้ต่อกัน แล้วก็แต่ละบล็อกก็ทำหน้าที่ต่างๆนะครับ เราก็ ทำเป็น flow นะครับ แล้วก็ สามารถทำ trigger จาก เหตุการณ์ต่างๆ ที่ต้องการได้ เช่น อีเมล จาก Google Sheet หรือ เป็นการแชท เป็น chat box อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มันใช้ง่ายคือมันมี Visual Editor ครับก็คือสามารถเอาแต่ละ node เนี่ยมา เชื่อมโยงหากันได้โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ อ่ะโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ไป ที่ Docker Desktop นะครับ ก็ลอง search ดูนะครับ N อ่ะเจอละ ทีนี้ก็เรา ก่อนจากนั้นเราไปดูก่อนนะว่ามันอะไรนะ มัน ถ้าเราจะรันแบบง่ายๆนี่รันได้อะไรบ้าง ไปดูคำสั่ง ตามคำสั่งนี้ก็เขาเขาจะสร้าง volume นะครับ ก็คือเป็นที่เก็บข้อมูลของ Docker นะครับ แต่ทีนี้เราจะจะไม่สร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ โฟลเดอร์ในเครื่องของเราเนี่ยแหละ เป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับ ในคำสั่งเขาใช้ก็คือตั้งชื่อแล้วก็ตามด้วยพอร์ตแล้วก็ เป็นการ set volume กับ path ที่อยู่ภายภายในของ n eight n นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นชื่อของ image นะครับ ผมดูแค่นี้ก็พอละ ผมไปดูเอกสารหน่อยนะครับ เป็น Database เนาะ เขาบอกว่าเนี่ย Database Environment เนี่ยมันเซตอะไรได้บ้างก็เขาก็บอกว่าเนี่ย default เนี่ย คือเป็น เอส คิว แอล นะครับ ก็คือถ้าเรา ติดตั้งแบบ ทดลองใช้หรือแบบยังไม่จริงจัง ยังไม่ใช่ Production ก็ใช้แค่นี้ก็พอนะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะขึ้นงานระดับ Production ก็เนี่ยครับ Postgres ครับ เมื่อกี้เราดึงมาแล้วเนาะ เราจะเซตอะไรบ้างเราเราดูแค่นี้ก็พอละ ผมจะติดตั้งจะรันแบบง่ายๆนะครับ ก็กดปุ่มรันนะครับ ก่อนอื่นมาที่ Image เนาะถ้าใครมี Docker Desktop แล้ว Image แล้วก็ search ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเนาะแต่ว่าเราต้องไปใช้คำสั่ง pull มาก่อนนะครับ pull ตามคำสั่งนี้เลยครับ ผมก็ก๊อปคำสั่งมาจากอะไรนะ Docker Hub นะครับ copy ตรงนี้เลยครับเนี่ย ก็ pull มา pull เสร็จเราก็มี image พอมี image ปุ๊บ เราก็มากด run นะครับ เราค้นหาปุ๊บ แล้วก็มากด run แล้วก็เราก็จะเซตครับ เซต port นะครับอ่าเราขี้เกียจเนาะ ก็ไปก๊อปในเว็บนี่แหละ วิธีนี้คือใช้คำสั่งแค่ pull อย่างเดียวนะครับ volume ผมจะก๊อปแค่นี้ก็พอละ volume นี่เห็นไหม ยู พี ซี ได้จะเต็มแล้ว หมด เอ่อ n แปด n ผมสร้างพอดีผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้สร้างก็ มันไปอยู่ที่ไหนวะ ไม่เป็นไร new เลย n แปด n data อ่านี่ก็ในเครื่องเรานะครับ อันนี้คือ container path ก็คือ path ที่อยู่ภายในของคอนเทนเนอร์ที่เราจะสร้างนะครับตั้งชื่อก่อน n n s n นะครับ con ก็พอละส่วน variable นี่ก็ ถ้าถ้าจะเซตก็ต้องไปดูในในใน document นะครับว่าเออเขา config อะไรได้บ้าง เยอะเลยครับ ก็ไปดูกันนะครับ แต่ที่ผมไปดูไว้ก็อาจจะมี node environment ครับ ก็คือ มันจะมีให้รองรับ community package ครับ อันนี้ลองใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเผื่อผมจะทำอะไรต่อ ก็เซตค่าเป็น true นะครับ เพื่อให้รองรับโหนดที่ไม่ได้อยู่ใน ในที่เขามีให้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ผมกดรันเลยนะครับอ่ะนี่พอดีของผมมันเยอะเนาะอ่ะกล่องซะหน่อย กดปุ๊บอ่ะไปดู log หน่อยครับรันไปถึงไหนละ กดเข้าไปมันก็จะกลายเป็น log นะครับเนี่ย ถ้าจะดูอย่างอื่นก็เนี่ยดูอะไรใช้แรมเท่าไหร่ สเปคว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในมีข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยทีนี้ก็เนี่ยมันเสร็จละรันจนเสร็จละ ก็เป็น localhost ครับ คลิกเข้าไปครับอ่าตรงนี้ก็เป็นการลงทะเบียนครับอ่าพอดีผมยังไม่ได้ลงทะเบียนที่ไม่อยากได้อืมเขาบอกว่ามันถ้าต้องการ receive security product update ก็เลือกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อะไรดี ทำอาชีพอะไร ไอทีแล้วกัน โอ้เลือกหลายๆอัน ขอละ อืม สตาร์ท เอ่อ ขอ ขออะไรนะ อ่ะ ก็ เอ๊ะมันไปใส่คีย์ที่ไหน Setting Unlock Select Feature Activate แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คเมลกัน หน้าจอก็ เดี๋ยวแป๊บ Activate เรียบร้อยครับ ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ติดตั้งให้ดูแบบง่ายๆนะครับ แบบ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชม ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ